สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำวิธีการคำนวณนะคะในภายในคอลัมน์นะคะหรือภายใน table นะคะมาเสนอ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาคำนวณยอดขายสุทธิกัน โดยที่เราเนี่ย มี ข้อมูลก็คือจำนวนส่งราคาหน่วยละและส่วนลดแล้วนะคะ เราต้องการราคาสุทธิ ดังนั้นนะคะวิธีการคำนวณนะคะก็ง่ายมากนะคะ โดยที่เราอาจจะใช้เทคนิคในการ new column กันนะคะ new column เนี่ยเป็นการคำนวณภายใน table นั้นนะคะ แล้วก็คลิกขวาใน table นั้นนะคะ แล้วก็เลือกเป็น new column ได้ จากชื่อคอลัมน์นะคะ เราก็แก้ไปเลยนะคะว่าเป็น ยอดขายสุทธิ เท่ากับนะคะ สูตรของเรานะคะ โดยการที่เราจะเอาจำนวนส่งคูณด้วยราคาหน่วยละ แล้วลบกับส่วนลดนะคะ เราก็ใส่สูตรของเราเลยนะคะ สูตรของเราง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อน ก็คือเลือกยอดขาย table ยอดขาย ชื่อคอลัมน์ว่าจำนวนส่งนะคะ หากใครเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เข้าไปได้เลยมันจะขึ้นมา แต่หากใครเป็นภาษาไทยอย่างตัวอย่างนะคะ ให้เราทำการ กดเครื่องหมายฝนก่อนนะคะ แล้วมันจะขึ้น table แล้วก็คอลัมน์ให้เรานะคะ โอเค ยอดขายจำนวนส่งนะคะ คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยราคาหน่วยละแล้วก็ใส่เครื่องหมายฝนนะคะ แล้วก็หาคำว่าราคาหน่วยละ table ชื่อว่ายอดขายนะคะ คอลัมน์ก็คือว่าเป็นราคาหน่วยละ โอเค เราเจอแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำมาลบกับส่วนลดนะคะ ก็ใส่ฝนเหมือนกันนะคะ แล้วก็หาคำว่า ส่วนลดให้ได้นะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกหรือ enter ได้ทั้งสองแบบนะคะ โอเค เราได้แล้วนะคะ ยอดขายสุทธินะคะ เป็นไงคะ วิธีการคำนวณนะคะ ภายใน table ไม่ยากเลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะใช้สูตรปกติเลยบวกลบคูณหารนะคะ ไม่ยากเลยก็หวังว่าทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย